สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งครับผม ทั้งคนเก่าคนใหม่ อ่ะคลิปนี้มาชมเลขข้ามหัวกันนะเราจะแบ่งกลุ่มเลขออกเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มละสองตัวนะ เอาหลักหน่วยทำนะ ครบสิบตัวพอดีนะ แบ่งเป็นกลุ่มทีละสองละสอง เขียน สักสามแถวนะ สามแถวก็ได้แถวละสามก็ได้เก้ากลุ่ม เก้าสองสิบแปดนี่สูตรหนึ่ง นะละแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ เขียนยาวไว้เหมือนกันนะ สามกลุ่มนะกลุ่มละสองละสองละสองเรียงไว้เรื่อยๆจนครบห้ากลุ่ม ได้สิบห้ากลุ่มเราจะเห็นว่าเลขมันข้ามหัวกันมานะ อ่ะตามชมนะ ถ้าไม่ตามปลายปากกาก็งงๆแหละ <laughs> มันข้ามแบบไหน <laughs> เดี๋ยวจะว่าเอานะ อ่ะตามชมครับผม ต้องก่อกองไฟไล่ยุงนะยุงชุม คอยยังชั่วหน่อยนะ ตอนนี้เย็นสิบหกนาฬิกาแล้วนะยุงกำลังออกมา ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง มาชมเลขข้ามหัวกันนะจะทำให้ ดูสองเวอร์ชั่น สองสีนะ ใช้หลักหน่วยทำนะครับผม นี่ตั้งเลยศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด ตัวเลขที่จะจับมันจะอยู่แถวนี้นะ กับแถวนี้นะศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หก เจ็ดนะ จับไปแถวเดียวก็ทางนี้นะ สองสามแปดเก้าสี่ห้า เดี๋ยวจะขยายให้ชม สองสามแปดเก้าสี่ห้านะจะต้องมาตัวหนึ่งจะต้องมาจับใส่กันคู่ใดคู่หนึ่งนะฮะ มันออกห้าเก้าสามเราจะสังเกตเห็นว่า เข้าหมดทุกช่องนะ ทางนี้เป็นร้อยห้าเก้าสามเข้าอย่างนี้นะ มันจะข้ามหัวกันนะเดี๋ยวจะเขียนสูตรข้ามหัวกันให้ชม ข้ามแบบไหน ใช้หลักหน่วยเขียนเหมือนกันนะสูตรข้ามหัว ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ไล่ไปเลยนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ให้มันครบสิบตัวนะสี่ห้า อ่าเราก็มาดูเส้นนี้นะ สองสามแปดเก้าสี่ห้า มันจะข้ามมาอย่างนี้นะ ข้ามหัวกันนะสองสาม สองสามสี่ห้านี่ไม่มีนะนี่ข้ามหัวนี่สองสามมาสี่ห้าไม่มี มีแต่สองสามมาแปดเก้านี่สองสาม มาแปดเก้าตรงนี้นะ สองสามหกเจ็ดไม่มีนะอยู่ในนี้สองสามหกเจ็ดไม่มี ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดอ่ามี ที่ข้ามหัวกันนะมาเข้าช่องนี้นะนี่เห็นไหม แปดสองแปดสาม เก้าสองเก้าสาม บางทีมันก็มาเข้าช่องนี้นะสองช่อง เรามาดูช่องนี้ก่อนนะ ใช้หลักหน่วยทำนะสามมาเลย แต่ต้องเขียนยาวไปทางนี้นะสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ มันจะไปห้าหกหนึ่งสองเจ็ดแปดนะ สามสี่หนึ่งสองเก้าศูนย์ อ่าเรามาดูว่าสูตรข้ามหัวจะไปยังไงนะ เลขมันจะต้องมีแถวนี้กับแถวนี้เท่านั้นนะ ข้ามหัว อ่าเดี๋ยวขยายให้นะ ใช้หลักหน่วยทำเหมือนกันนะสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองอ่ะ ครบห้าแถวแล้วนะได้สิบตัวทางนี้เอาสามแถว ห้าหกหนึ่งสองเจ็ดแปดเรามาดูห้าหกห้าหก เก้าศูนย์ไม่มี ห้าหกหนึ่งสองมีอ่าเอาตรงนี้เลยนะ ห้าหกกับหนึ่งสอง ห้าหกหนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองเก้าศูนย์ สามสี่กับเก้าศูนย์มีนะตรงนี้ อ่าเรามาดูมันจับนะ เก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้าสองหก ตัวมันเข้าเห็นไหม แปดตัวนะอ่าเรามาดูมุมนี้นะ จะได้ตัวไหน ใช้หลักหน่วยทำเหมือนเดิมนะห้าศูนย์สี่ต่อไปนะจะมาตัวไหน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เอาตรงนี้นะ หกเจ็ดสองสามแปดเก้า นี่มันจะมา วันที่แล้วมันก็มาอย่างนี้นะสามสี่มาใส่เก้ากับศูนย์ อ่าเรามาเขียนเลขข้ามหัวลองดูลองดูนะ สี่ห้านะ หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มาไล่ตามกลุ่มเลยนะ หกเจ็ดสองสามแปดเก้า หกเจ็ดศูนย์หนึ่งไม่มีหกเจ็ดสองสามเอามา มุมนี้เลย ได้สองหกสองเจ็ด สามหกสามเจ็ดนะ สี่ห้าสองสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้า อ่ะตัวไหนจะมานะ ติดไม่เลิกจริงๆสามเจ็ดนะสามหกสามเจ็ดสองหกสองเจ็ด อ่าตัวตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะหนึ่งห้าหนึ่งสี่นี่ อ่าได้แปดตัวเอาระบายสีทั้งหมดเลย อาจจะมาตามนัดหรือไม่นะ ได้ทั้งแปดตัวสูตรนี้นะ ติดไม่หลุดนะครับผม เลขข้ามหัวกันนะ อันนี้ทำเทียบเฉยๆทำตัวนี้มาเทียบกับตัวนี้นะ แต่ก่อนทำทีละสูตรนะตอนนี้ก็ทำเทียบกันดู อืมจะลงคล้ายๆกันนะ อ่ะอำลาพาจากครับ จับคู่กันก็มาอย่างนี้นะนี่ จับคู่กันอย่างนี้ รอผลนะ จะมาตามนัดหรือไม่นะอำลาพาจากนะครับผมอ่าหมดเวลาพอดี ไปตั้งสิบสามนาทีเยอะเกินไปนะ ชมท้องทุ่งตอนเย็นๆก็แล้วกัน อ่ะหมดเวลาครับผม เงินเข้ากระเป๋าตุงๆกันไปเลยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว